กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามีพาเลาะ LIFESTYLE วันนี้พามาเก็บดอกกวางตุ้งป่าทุกคน อุ้ย อ่อนๆแหม พี่น้อง ดอกกวางตุ้งป่าจ้าออกดอก งามมากเลยจ้า มันก็อยากแก่อยู่แต่ว่าก็บ่เอาบ่แก่ปานใดทุกคน แก่ตรงนี้เขาก็อ่อนๆมันนี่จ้าไปลวก ช่อดอกมันทุกคนนี่แซ่บกับป่นกับแจ่วจ้าทุกคน อืมงามๆ อืมดอกงามๆพี่น้องเอ้ยเพียเห็นบ่ทุกคนเบิ่งเพีย อ่อนๆจ้าทุกคน นี่จ้า เป็นดอกสิแห้งแซ่บนะทุกคน เป็นดอกสิแห้งแซ่บอันนี้วีสิเอาบานๆจ้าทุกคน เอาไว้ให้มันเกิดปีหน้านำทุกคนเพีย นี่งามๆพี่น้องเอ้ย อันอันที่ว่าบ่ทันได้บานเนี่ยอันบ่เอาจ้าทุกคนเนี่ย ดอกกวางตุ้งป่าทุกคนมาเก็บดอกกวางตุ้งป่าจ้า อุ้ยอ่อนงามทุกคน เหนียวเด้อันนี้ เหนียวเอามาทั้งพี่ทุกคนเดี๋ยววีออมไปหันจักหน่อยเนาะ ทางผุ่นผุ่นจ้ะเหลืองเออเฮอไปผุ่นแม่นหมดทุกคนกวางตุ้งป่าออกดอกจ้ะป่าเก่าจ้ะทุกคน มึงแน่พี่พี่น้องเอาสีงามๆจ้ะ งามมากเลยทุกคน พี่ทุกคนเบิ่ง อุ้ยออกดอก คุณน่ะทุกคนเบิ่ง พ่อใหญ่แดลิกกับกีฬาไปยืนพ่อวอยผุ่นจ้ะผุ่น แม่นหมดจ้ะทุกคนเพี่ย อุ้ย ถ่ายรูปมาพี่น้องเบิ่งไปบุละ นี่จ้ะ เก็บดอกกวางตุ้งป่าทุกคน วันหยุดนะ หนาร้อนมีแต่กิจกรรมเฮ็ดทุกคน นี่จ้างามๆทุกคนอุ้ย แมงอะไรก็ไม่รู้มาตอมวือๆอยู่เนี่ย เนี่ยเอาแบบนี้เลยทุกคนเนี่ย อู้ดอกกวางตุ้งป่าทุกคน นี่จ้า ค่อยๆไปเด้อทุกคนมันอยู่ท้องโพนจ้า นี่จ้าทุกคนอุ้ย งามพี่น้องเอ้ยเพีย อันนี้บ่ทันได้เอาดอกจ้านี่ นี่จ้าทุกคน เป็นดอกงามอ่อนเว้ยสวยหนึ่งใส่ป่าตามแก้วบอกพริกดิบพี่น้องเอ้ย พี่จ้าทุกคน กล้องหมุนเลี้ยวขออภัยด้วยจ้าทุกคน จ้า อ่อนๆงามๆจ้าพี่น้อง จ้า ไปซ่าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยขออภัยเด้อคันกล้องหมุนเร็ว พี่กำลังออกดอกทุกคน เอาที่มันบานแล้วจักหน่อยจ้า กูน่ะเต็มเลย นี่จ้าทุกคน สีเหลืองงามบ่อันนี้ไว้ให้มันให้มันแพร่พันธุ์ต่อไปจ้าทุกคน ที่เรามาเอาสูงๆนิดนึงเนาะเพียทุกคนเพีย เบิ่งเลยจ้าแม่นหมดเลยพุ่น คุณยายพี่สิปีนไปเอาทั้งโพ้นพุ่นจ้าแต่ว่าคงจะบ่ให้ถ่ายพี่น้องเห็นยายพี่จะคงจะเก็บให้ทุกคนเห็นประมาณนี้แหละ นี่จ้า ไปลวกกินกับน้ำ พริกกับป่นกับแจ่วทุกคน พี่คนหนึ่ง ที่ลาแล้วเดีย เออ เพิ่นบอกว่ายายเอามันเอาอันเอามาทำแกงอ่อมก็อร่อยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามา เม่นมารับชมรับฟังจ้าเพีย พี่น้องแม่นหมดเด้อจ้า เพียดอกกวางตุ้งป่าทุกคนโอ้ย เต็มเลย เอา พี่จ้า ดอกไม้ป่ากับพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ดอกไม้ป่าเชิญเนาะเดียเนาะ happy I very happy dear จ้า I have water only one today. Maybe I go get in your room, dear. เพียทุกคนดอกไม้ป่าจ้าเพีย ขาวจานพานอยู่ อืมยายวีเอามาขอเก็บอันนี้นะจ้าทุกคน กวางตุ้งป่าทุกคนบ่ได้เอาไปเบิดเด้อบ่ได้เอาไปไว้ทุกคนเอานี่มันสิออกดอกมา ก็ให้มันอัน โลนต่อไปแพร่พันธุ์ต่อไปยายปีหน้ายายวีก็สิได้มาเก็บอีกจ้า นี่เห็นบ่ทุกคน อันนี้ยายวีก็บ่เอาจ้ะนี่ เต็มเลยทุกคน เพีย ยายวีก็เอาไปแค่พอกินเด้อทุกคนบ่ได้เอาไป ทิ่ม โอ้ยบ่ได้เอาไปแบบว่าไปล้างไปผานเก็บจนว่ามันบ่มี ขยายพันธุ์เองซินะทุกคน นี่จ้า พี่น้องเบิ่งอันนี้เบิ่งเพียมันออกดอกงามมากเลยวิวก็งามทุกคน เอา เก็บกวางตุ้งป่าทุกคนดอกกวางตุ้งป่า นี่จ้า พี่วีขอวางไว้จักหน่อยก่อนทุกคนเอาถุงมาใส่เอาจ้ามื้อนี้ เสียงวนๆก็เจ้าไปแข่งรถแข่งเรือทุกคนอากาศมันดีเนาะ มันติดแม่น้ำทุกคน จ้า อุ้ยพี่น้องงามคัก งามคักงามแน่จ้า จ้ะทุกคน โอ้ยทุกคน ต่อจ้ายายหวีถ่ายรูปเฮ็ดปกให้ทุกคนเบิ่ง งามคักงามแน่ทุกคน อ่อนรวยสวยพร้อมจ้า ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วทุกคนยามบ่มีผักกินน่ะทุกคนยายหวีบ่ค่อยได้ซื้อผักเลยจ้าทุกคน ซื้อก็แต่บางเที่ยเป็นพวกบรอกโคลีแหน่จั่งซี้น่ะจ้า นี่ทุกคนเห็นบ่แล้วก็กินผักอันที่เก็บเก็บมา เฮ็ดกับข้าวกินจ้า วันธรรมดายายหวีเฮ็ดกินผู้เดียววันเสาร์อาทิตย์พ่อใหญ่แดลิกเรามากินนำทุกคน นี่จ้า งามมากทุกคน พี่ เรียกโมเมนต์นะ เรียกโมเมนต์ เต็มงามๆอ่อนรวยสวยอยู่นะทุกคน อ่อนรวยสวยอยู่พี่ พี่มองที่มันแก่เมื่อกี้ก็บ่เอาจ้าทุกคนเอาไปขยายพันธุ์ อุ้ย เดียดบัส <laughs> นี่จ้า งามคักงามแน่อีพ่อแม่ข่อยเอ้ย อ่อนรวยสวย เอามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีแหน่เด้อพี่น้องพู้นน่ะ ผักกวางตุ้งทุกคน มันกำลังออกดอกกันแฮงงามทุกคน จ้า พี่เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้า เต็มเนินนี่เลยถ้าเพิ่นมาไถแล้วยายหวีคงจะบ่ได้เก็บเด้อจ้าทุกคนนี่ พู้นน่ะ ยาวไปพู้นเลยจ้า